นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทางบ้านด้วยนะครับคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การเขียนทศนิยมซ้ำชายลิมิตพอเข้าใจกันไหมครับ
ลิมิต เข้าใจ
เข้าใจ
ใช่ไหมเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเจอ ศูนย์จุดเก้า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  ซ้ำได้เท่าไหร่ครับ
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่ง
ได้หนึ่งนะครับในระดับนี้ได้หนึ่งนะครับดีมากนะวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาจากเรื่องที่เป็นลิมิตเรามาเปลี่ยนเป็นเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์กันบ้างนะครับ
ครับ
พวกเราอยู่ม หก ถูกไหมเราม
ครับ
ห้า เราต้องเคยเรียนเรขาคณิตวิเคราะห์กันแล้ว
ครับ
นะครับ เคยมีสูตรเคยเห็นสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมไหมครับ
คือว่า
สูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมถ้าสมมติเรามีจุดสามจุด
หนึ่งส่วนสอง
ใน อ่าหนึ่งสองคูณสูงคูณฐานใช่ไหมครับอันนี้คือสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมที่เราเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับทีนี้เรามาดูถ้าสมมุติเป็นลักษณะของจุดนะครับเป็นจุดสมมติผมเป็นจุดในระนาบสามเหลี่ยมนะถ้าอันนี้อยู่ในระนาบพิกัดฉากรู้จักระนาบพิกัดฉากยังจำกันได้นะครับในระนาบพิกัดฉากจุดของระนาบพิกัดฉากเนี่ยเราจะแทนด้วยอะไรครับ
คูณหาร เอ
แทนด้วยอะไร
X กับ Y อ่ะ
x กับ y ถูกไหมเป็นคู่อันดับ x กับ y นะครับคู่อันดับ x y สมมุติผมเรียกนะครับผมเรียกจุดจุดแรกนะครับว่าเป็น x หนึ่งนะครับ y หนึ่ง นะครับอันนี้คือจุดแรกนะครับแล้วก็มีจุดที่สองนะครับก็คือ x สองนะครับแล้วก็ y สอง
Y สอง
นะครับแล้วก็จุดที่สามนะครับก็คือ x สาม
X สาม Y สาม
Y สอง
y สาม นะครับ คำถามก็คือถ้าผมรู้พิกัดของจุดยอดของสามเหลี่ยมแล้วนะเราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมอย่างไร นะครับวันนี้คือสูตรที่เราจะใช้นะครับผมจะบอกสูตรเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการพิสูจน์สูตรง่ายๆนะครับคร่าวๆว่าคืออะไรนะครับ
ครับ
สูตรที่มันอยู่ในรูปแบบที่จำง่ายนะครับก็คือจะเป็นสูตรนี้นะครับก็คือพื้นที่นะครับเราจะได้ว่าพื้นที่นะครับพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง แล้วก็ x สาม y สาม นะครับสามารถเขียนได้ในรูปของนะครับหนึ่งส่วนสอง นะครับแล้วก็ ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปนะครับแล้วก็มี determinant นะครับก็คือ det นะครับเคยเรียนเรื่อง det กันยัง
เคยค่ะ
ครับ
เรียนแล้ว matrix นะครับ
ครับ
ม สี่ ใช่ไหม อ่าทีนี้เรามาดูซิ นะครับว่ามันคือ det ของอะไรนะครับ det วิธีการนะครับก็คือนักเรียนก็เอา x หนึ่ง y หนึ่งนะครับมาตั้งเป็นแถวแรก นะครับเป็น matrix ขนาดสามคูณสามแล้วก็ใส่หนึ่งเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะเสร็จแล้วอ่ะลองทายซิว่าแถวที่สองเป็นอะไรเป็นอะไรเอ่ย
X สองครับ Y สอง
อ่า x สอง y สอง เก่งมากนะครับทำไมถึงรู้ครับ อ๋อเพราะแอบดูชีตใช่ไหมโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับเป็น
ครับ
x สอง y สอง แล้วก็หนึ่งนะครับแถวสุดท้ายก็เป็น
X สาม Y สาม
x สาม y สามแล้วก็หนึ่งนะครับ ทีนี้การที่ผมใส่ค่าสมบูรณ์นะครับเพื่อความถูกต้องของเครื่องหมายนะเพราะพื้นที่มันเป็นเครื่องหมายบวกค่าบวกเสมอนะ
ค่าบวก
ครับ
ครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิด เราเรียงจุด x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง แล้วก็ x สาม y สาม ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาคือถ้าทิศทางมันถูกต้องในใส่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมก็อยู่ในรูปนี้นะครับฟอร์มในนี้ค่อนข้างสวยนะครับสวยเพราะว่ามันอยู่ในรูปของเดตได้ถ้าผมวาดสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมรอบ สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับถ้าเราดูสี่เหลี่ยมรูปนี้นะเสร็จแล้วผมจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ถูกไหมครับเราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้พื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ หายังไง มันคือพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ลบกับอะไรบ้างครับ
ลบสามเหลี่ยมที่เหลือ
ที่
อ่าถูกต้องก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กอีกสามรูปนะแต่สามเหลี่ยมรูปเล็กรูปนี้หาพื้นที่ง่ายไหม
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติผมรู้ว่าตรงนี้เป็นมุมอะไรเอ่ย
มุมฉาก
มุมฉาก
มุมฉากก็เอาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานได้เลยตัวนี้หาง่ายไหม
ฐาน
ง่าย
ได้
หาง่ายตัวนี้หาง่ายไหม
ได้
ง่าย
หาง่ายเพราะตัวนี้หาง่ายหาง่ายหาง่ายแล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งหมดหาง่ายไหมครับ
ง่าย
ได้
หาง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมลบพื้นที่สามเหลี่ยมพวกนี้ได้นะครับถ้าตัวนี้ดูพิกัดของ y ใช่ไหมครับข้างบนเป็น y สอง ข้างล่างเป็น y หนึ่ง เพราะฉะนั้นความยาวตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ
y สองลบ
y สองลบ
y หนึ่ง
y หนึ่งนะครับนักเรียนก็สามารถคำนวณได้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็กลายเป็นอะไรครับเส้นนี้ก็เป็น
x หนึ่งลบ
x หนึ่ง
x สามครับ
ดีมากนะครับคูณออกมาก็ได้ตัวหนึ่งเสร็จแล้วตัวนี้ก็หาได้เหมือนกันหาได้เหมือนกันหาได้เหมือนกันแล้วก็คำนวณออกมาเสร็จแล้วก็จัดรูปนะครับแล้วมันจะสามารถเขียนในรูปนี้ได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ ให้ผู้ชายก่อนแล้วกันนะวิวออกมา
ครับวิวครับ
ทำหน้ากระดานสักเล็กน้อยนะลบหนึ่ง สี่นะครับคอมมาสาม หก นะครับแล้วก็หนึ่ง สองนะครับลองคำนวณดู ตามสูตรเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ จำสูตรได้แม่นมากจำสูตรได้เร็วมากนะครับสามคูณสามเดี๋ยวผมลองเดินดู สองคนนี้สิ ดีมากนะคำนวณเด็ด คำนวณเด็ดได้นะ วิวลองบอกเพื่อนๆทางบ้านได้ไหมว่าคำนวณยังไงไหนวิวลองบอกเพื่อนๆทางบ้านสิ
ก็คูณ คูณลงครับ
อ่ามองทางบ้านด้วยนะครับมองทางบ้านอ่ะไหนบอกเพื่อนทางบ้านสิ
คูณลงทางเนี้ยครับสามตัวนี้คูณลงแล้วเป็นผลเป็นลบครับ
คุณคุณลง ครับ เออคุณลงผมเป็นบวกเป็นลบครับ
เป็นเป็นลบครับ
เป็นลบได้ไงเป็นบวกนะครับเป็นบวก
เอ้ยเป็นบวกเป็นบวก คูณลงเป็นบวกแล้วก็คูณขึ้นเป็นเป็นลบครับ
บวกคุณลงเป็นบวก ครับโอเคอ่าคำนวณเลยครับคำนวณลองคำนวณปึ๊บนะครับอันนี้คือถ้าทางบ้านจำได้นะครับก็ลองคำนวณตามดูนะเราคำนวณตามวิวดูแล้วดูซิว่าคำตอบได้ตรงกันไหมนะครับทางบ้านอย่าลืมนะครับคูณลงแนวนี้นะขึ้นลงเป็นบวกนะครับคูณขึ้นต้องติดลบนะครับขึ้นต้องติดลบ คำนวณออกมา เอ๊ะแต่ว่าถ้าเราคำนวณมานี่ติดลบแสดงว่ามีที่ผิดใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องใส่ค่าสมบูรณ์นะใส่ค่าสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ลืมหาอะไรเอ่ย
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองนะครับลืมหาหนึ่งส่วนสอง นะครับก็ได้หกนะครับมาดีมากนะตัวนี้ลืมเขียนหนึ่งส่วนสองนะครับหนึ่งส่วนสอง โอเคนะครับทางบ้านก็น่าจะได้เท่ากันนะครับหกอันนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับวิวอ่าสองสองสาวตบมือให้ใช้หนุ่มหน่อยอ่าดีมาก อ่าเรามาดูตัวอย่างต่อไปแล้วนะพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วอ่าดูตัวอย่างต่อมานะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ น่าสนใจมากขึ้นนะน่าสนใจมากขึ้นครับถ้าสมมุติผมบอกว่านะครับ เอ หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง นะแล้วก็จุด เอ สอง บี สอง นะครับแล้วก็จุด เอ สาม บี สาม นะครับ ผมบอกว่าจุดสามจุดนี้นะครับอยู่ บนเส้นตรง นะครับอยู่บนเส้นตรงนะครับอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน นะครับอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน นะครับก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อ เดี๋ยวผมจะเขียนนะครับเงื่อนไขนะแล้วเดี๋ยวให้พวกเราอธิบายนะครับทางบ้านลองคิดตามนะครับว่าทำไมตรงนี้จริงนะครับก็ต่อเมื่อ เดตของนะครับเดตของ ผมก็เอามาเป็น เอ หนึ่ง นะครับแถวแรกเป็น เอ หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะครับแถวที่สองก็เป็น เอ สอง บี สอง นะครับแล้วก็หนึ่งแถวที่สามคือ เอ สาม นะครับ บี สาม แล้วก็หนึ่งก็ต่อเมื่อเดตของตัวนี้นะครับเท่ากับศูนย์ก็คือมันก็คือถ้าเรามีเส้นตรงใช่ไหมครับมันก็ต้องอยู่บนจุด อยู่บนเส้นตรงเดียวกันก็ต้องต้องเป็นในลักษณะนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เราสามารถบอกอะไรกับมันได้บ้าง ว่าเงื่อนไขอะไรที่จุดสามจุดบนเส้นตรงนี้ จุดสามจุดนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ถ้าสมมุติเรายังไม่พูดถึงเรื่องพื้นที่ใช่ไหมเราอาจจะบอกว่าจุดสองจุดนี้หาความชัน เท่ากับความชันของจุดสองจุดนี้ ถูกไหมครับหรือ
ครับ
หรือถ้าผมบอกว่าถ้าจุดสามจุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันถ้าสมมุติเรามองจุดสามจุดนั้นเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมได้ไหม ถ้ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน มันมันเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมไหมมันไม่ใช่สามเหลี่ยมใช่ป่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่มันควรเป็นอะไร
ไม่ใช่ ครับ ศูนย์ครับ
ศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพทางอะไรครับเรขาคณิตนั่นเองก็คือจุดสามจุดพอมันอยู่บนเส้นตรงเดียวกันพื้นที่เป็นอะไรเอ่ยเป็นศูนย์พอพื้นที่เป็นศูนย์ก็
ศูนย์ครับ
นี่คือสูตรของพื้นที่ถูกไหมมันมันใส่ค่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับแล้วมีหนึ่งถึงสองเราก็สามารถเอาหนึ่งถึงสองย้ายไปเอาสองย้ายไปคูณได้นะครับค่าสมบูรณ์ก็ถอดออกได้เพราะมันเท่ากับศูนย์
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยเหลือเงื่อนไขในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นข้อสอบอาจจะอะไรได้อาจจะออกได้นะครับก็คือเอาเรื่อง
ครับ
ภาพทางเรขาคณิตนะครับกับสูตรกับพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับกับสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยม อ่าเรามาดูต่อนะครับลองมาดูกันต่อนะถ้า A B C นะครับเป็น จำนวนจริง นะครับ ที่ต่างกันนะครับสามจำนวนนะครับจะได้ว่าจุดนะครับ จุด a กำลังสอง a b กำลังสอง b และ c กำลังสอง c นะครับไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นครับ เออลองนึกสิ
ไม่อยู่บนเส้นตรง
ทางอ่าใช่ทางบ้านเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงในแง่ของพื้นที่ใช่ไหมครับ
จะหาพื้นที่ได้ป่ะครับ
ได้ได้ได้อ่าถ้ามันไม่อ่าถูกต้องถูกต้องถ้ามันมันไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันก็แสดงว่ามีพื้นที่ถูกไหมแล้วพื้นที่คืออะไรพื้นที่ตามสูตรตามสูตรจำได้ใช่ไหมเราจำได้สูตรคืออะไร
ครับ
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองเดต
อ่าหนึ่งส่วนสองอ่ะพื้นที่นะผมเขียนก่อนนะพื้นที่ พื้นที่นะครับพื้นที่เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับเดตของนะใส่ค่าสมบูรณ์
ครับ
นะครับก็เอาตัวนี้มาเขียนอะไรกัน
A
เรียงกันใช่ไหมอ่าจุดแรกคือ a กำลัง
A กำลังสอง
A กำลัง
สอง
A
สอง
a
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
หนึ่ง
b กำลังสอง
B สอง
b
B สอง
B
หนึ่ง
หนึ่ง
นะครับแล้วก็ c กำลังสอง
C กำลังสอง
c
C หนึ่ง
หนึ่ง นะครับ วิธีการผมพูดคร่าวๆง่ายๆแล้วกันนะครับเราสามารถเอาแถวนี้มาลบกับแถวนี้นะครับเป็นแถวใหม่นะแล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะหายไปกลายเป็นศูนย์นะครับ สมบัติของเดตนะครับเอาแถวนี้ตั้งเอาแถวนี้เป็นลบนะครับเดี๋ยวก็กลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราเหลือศูนย์ ศูนย์ก็จะมีศูนย์เสร็จแล้วก็ใช้สูตรของเดตได้นะครับค่าที่ได้ออกมานะครับมันจะเป็นลบของ a ลบ b นะครับคูณกับ b ลบ c แล้วก็คูณกับ c ลบ a นะผลคูณตัวนี้นะครับเนื่องจาก a กับ a b c เป็นจำนวนจริงที่ทำไมครับ
ต่างกัน
ที่ต่างกันนะครับผมลืมเขียนคำว่ากันนะที่ต่างกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้อะไรครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ได้ไหม เป็นศูนย์ได้ไหม ต่างกันหมดเลย a กับ b ต่างกันไหม b กับ c ต่างกันไหม ต่างกันหมดใช่เปล่าคูณอันนี้ตัวนี้เป็นศูนย์ไหมไม่เป็นตัวนี้เป็นศูนย์ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นตัวนี้เป็นศูนย์ไหมไม่เป็นเพราะฉะนั้นคูณกันหมดเป็นศูนย์ไหม
ไม่เป็น ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นศูนย์พอไม่เป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้น พื้นที่ก็
เกิดพื้นที่
ไม่เป็นศูนย์พอพื้นที่ไม่เป็นศูนย์จุดสามจุดจะอยู่บนเส้นตรงเส้นเดียวบนเส้นตรงเส้นเดียวกันได้ไหม
ครับ
ไม่ได้
ไม่ครับ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าจุดสามจุดทำไม
ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันครับ
ไม่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
สนุก
สนุกนะแต่ว่าก็คือเราต้องจำสูตรให้ได้ใช่ไหมหนึ่งนะเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสูตรมันมายังไง
ครับ
ไอสูตรอันเนี้ยค่ะสามารถใช้กับพื้นที่หลายเหลี่ยมได้ไหมคะถ้าเป็นพื้นที่แบบหลายเหลี่ยมจะทำสูตรยังไง
ครับ อ่าใช่ใช่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ เราสามารถใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมไปหาสูตรพื้นที่หลายเหลี่ยมได้นะก็คือผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับก็คือพื้นที่หลายเหลี่ยม เราสามารถแบ่งซอยมันเป็นพื้นที่อะไรได้
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมได้ครับ
สามเหลี่ยมได้นะครับสามเหลี่ยมหลายๆรูปได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็รู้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 นะครับเราก็สามารถหาการบ้าน ลองไปหาซิว่าสูตรพื้นที่หลายเหลี่ยม เป็นอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าหลายเหลี่ยมมันต้องนูนนะครับต้องนูนในลักษณะนี้
ครับ
นะการบ้านนะลองไปทำดูนะเป็นคำถามที่ดีมากนะครับทางบ้านนะครับก็ลองไปดูซิว่ามันมีสูตรไหมนะครับถ้าจะหาพื้นที่ของ รูปหลายเหลี่ยมนะครับพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีทางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ